มุ่งสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้เป็นความภูมิใจของปวงประชา เราดีมีวินัยปรากฏไกลชื่อเสียงนานมา พระจอมเกล้าพัฒนานำพารุ่งเรืองบัดนี้เราพร้อมจะเดินก้าวไป มุ่งหมายเป็นสถาบันชั้นแนวหน้า ด้วยหาแรงมุ่งหวัง จุดไฟพลังเจิดฟ้า ลูกพระจอมส่องแสงเจิดจ้านำไทย บัดนี้เราพร้อมจะเดินก้าวไป มุ่งหมายเป็นสถาบันชั้นแนวหน้า ด้วยหาแรงมุ่งหวัง จุดไฟพลังเจิดฟ้า ลูกพระจอมส่องแสงเจิดจ้านำไทย ให้พระจอมเกล้าจงยิ่งใหญ่ชัยโย
ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า องค์ประกอบหลักที่สำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาประเทศ คือการมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งการสร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้น ทั้งนี้ การพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัยแบบยั่งยืนนั้น จำเป็นต้องเน้นถึงผลการวิจัยและการพัฒนา ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม สมาคมเคมีแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี และการวิจัยทางเคมี เพื่อเพิ่มขีดศักยภาพในการพัฒนาประเทศ และเพิ่มความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ จึงได้เป็นเจ้าภาพร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ จัดให้มีการประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference หรือ PACCON เพื่อเป็นศูนย์รวมนักวิจัยและนักพัฒนาด้านเคมีบริสุทธิ์และประยุกต์ ทบทวน อภิปรายและเผยแพร่ความรู้งานวิจัย นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในสาขาเคมี และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ และนำไปสู่การพัฒนางานวิจัยด้านเคมี เคมีศึกษา และวิทยาการด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ในบริบทของการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเกิดการพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ระหว่างนักวิจัย คณาจารย์ และนิสิตนักศึกษาทั้งในและต่างประเทศ การประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference หรือ PACCON ได้มีการจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รับเป็นเจ้าภาพร่วมกับสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความโดดเด่นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และมีผลงานวิจัยและพัฒนาที่ได้รับการยอมรับจากสังคมและนานาประเทศ และได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน สี่ร้อย ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของ Time Higher Education World University Ranking ถึง สาม ปีซ้อน และเป็นที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยไทยที่ได้รับการจัดอันดับ ตอกย้ำศักยภาพและความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพร่วม ในการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference สองพันสิบห้า Innovative Chemistry for Sustainability of the เอ อี ซี and Beyond นวัตกรรมทางด้านเคมีเพื่อความยั่งยืนในประชาคมอาเซียน ซึ่งเป็นหัวข้อที่ต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต กรุงเทพมหานคร